قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واضرب لهم مثلا حياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء وقال تعالى أيضا والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก่อนอื่นขอสุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ผมได้มีโอกาสมาพบกับพี่น้องทางหน้าจอทีวีนะครับ ก็คุยกันในเรื่องราวของอาคิเราะห์ที่เราจะกลับนี่แหละครับ เราต้องมาเตือนกันเราต้องมาบอกกันเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรจีม ตะอาวานูอะลัลบิรริวัตตักวาวะลาตะอาวานูอะลัลอิสมิวัลอุดวาน ท่านทั้งหลายจงให้การช่วยเหลือกันในสิ่งที่เป็นความดีและความยำเกรงต่ออัลลอฮ์อย่าได้ให้การช่วยเหลือในสิ่งที่เป็นบาปเป็นกรรมและเป็นศัตรู นี่แหละครับหน้าที่ของผู้รู้ก็ทำไปหน้าที่ของผู้ไม่รู้ก็เปิดฟัง แล้วก็ช่วยเหลืองานของอัลลอฮ์ไป คือที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คนในโลกดุนยาไม่เหมือนกันนั้นมันเป็นเนียมัตอันใหญ่หลวง ถ้าอัลลอฮ์ให้คนเหมือนกันเนี่ยพี่น้องครับเราจะมีบ้านอยู่ไหม นะไม่มีบ้านอยู่หรอกครับก็คนเหมือนกันหมดไง นี่แหละครับอะไรก็ตามที่อัลลอฮ์ให้กับบ่าวเนี่ยต้องกล่าวคำเดียวว่าสามินาวะอะตอนา ฉันเชื่อฟังแล้วและฉันปฏิบัติตามแล้ว พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อตอนที่แล้วก็คุยกับพี่น้องถึง บุคคลที่ ดำเนินชีวิตในดุนยาในสภาพที่ไม่รับรู้ในเรื่องราวของอาคิเราะห์ และผมก็ได้เอาคำพูดของอิบนุมัสอูดมาพูดกับท่าน นะครับ ท่านบอกว่าอันเมาตุยะตีบักตะตัน ความตายแล้วเนี่ยมันมากระทันหัน อิบนุมัสอูดพูด ฟะมันยัซเราะคอยรอนยะซุรรอกบะตัน ใครที่ปลูกพืชที่ดีเอาไว้วันเกี่ยวเขาก็ดีใจในการเก็บเกี่ยวอันนั้น ฟะมันยัซเราะซัรรอน ยะซุดนาดามาตันใครที่ปลูกพืชที่เลวหมายความว่าทั้งชีวิตเนี่ยผินหลังให้กับอัลลอฮ์ตลอด ในวันที่เขาจะได้รับรางวัลตอบแทนก็คือเป็นรางวัลที่เสียอกเสียใจที่สุด กุลลุซาริอินมิสลุมาซะเราะใครปลูกพืชชนิดใดเขาก็จะไปเกี่ยวชนิดนั้นในวันตอบแทนคืออาคิเราะห์ พี่น้องครับ เมื่อเราและท่านรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย ผมได้เริ่มต้นด้วยสุเราะห์สั้นๆนอกจากคนสี่ประเภทจะไม่ขาดทุน คนพวกนี้จะได้สวรรค์ตอบแทนหนึ่ง อีมาน นะ สองมีอามันซอเลห์อธิบายมาแล้ว อามันซอเลห์ก็เอารูปแบบจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสาม วะตะวาซาบิลฮัก ท่านทั้งหลายก็จะต้องติดต่อสัมพันธ์ไมตรีเตือนกันในสิ่งที่เป็นสัจธรรม วะตะวาซาบิซอบร และเตือนกันบอกกันให้มีความอดทนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องราวของศาสนาของอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ใครก็ตาม ถ้าอยากจะเดินทางซึ่งทางนั้นจะนำเราไปสู่ซิรอตัลมุสตะกีม จำเป็นเขาจะต้องมีความซอบาต จำเป็นเขาจะต้องมีความอดทน ถ้าหากว่าเขาไม่อดทนแล้วเนี่ยก็ยากในการที่จะปีนป่ายหรือในการที่จะเดินทางซิรอตัลมุสตะกีม ซิรอตัลมุสตะกีมเนี่ยพี่น้องครับมันเป็นทางตรงที่จะชักจูงให้เราเข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น ถ้าไปย่อท้อกับความยากลำบาก ไปย่อท้อกับบะลอที่อัลลอฮฺสอบท่านไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเดินทางที่ทางจะนำเข้าสวรรค์ได้เลย เพราะอัลลอฮ์บอกนะ อัลลอฮ์บอกว่า อัมฮะซิบะตุม อันตัดคุลุนญันนะตะ หรือพวกท่านทั้งหลายคิดว่าท่านจะเข้าสวรรค์กันนั้นหรือ ฟะลัมมายะติกุมมะซะลุลลซีนะคอลามิกับลิกุม ในเมื่อว่าแบบอย่างของบุคคลกลุ่มแรกที่ได้ผ่านจากพวกเราไปแล้วเขาจบชีวิตไปแล้วเนี่ย ได้ประสบกับเราหรือยังท่านได้ประสบกับเราหรือยัง มัสซัตฮุมุนบะซออิวัดดรอความระทมขมขื่นความทุกข์ยากความยากลำบากความกังวลกวายสิ่งเหล่านี้ได้ประสบกับพวกท่านแล้วหรือยังที่ท่านจะเข้าสวรรค์ ฮัตตายากูลรอซูล วัลลซีนาอามานูมะอะฮูจนกระทั่งรอซูลและคนที่อีมานร่วมกับท่านรอซูลกล่าวว่ามาตานัสรุลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์เมื่อไหร่การช่วยเหลือของอัลลอฮ์จะมาถึงกับเราเสียที พี่น้องครับ เหล่าซอฮาบะห์ต้องยืนถือดาบถือหอกถือโล่ป้องกันศัตรูในยามค่ำคืน อัลลอฮ์บอกยังไงรู้ไหมอะลาอินนานัสรุลลอฮิลกอรีบ นะเพิ่งรู้เถิดว่าการช่วยเหลือของอัลลอฮ์เนี่ยมาใกล้ๆนี่แหละแต่ทนเอาหน่อยนะ พี่น้องครับ อัลกุรอานที่ผมได้หยิบยกเนี่ย พี่น้องแปลดูความหมายแล้วเนี่ยเราผ่านแล้วหรือยังบาลาเหล่านี้ ท่านหญิงอาอิชะห์ ซึ่งเป็นภรรยาของท่านรอซูล บอกว่า2 เดือนติดกันควันไฟไม่ได้ขึ้นจากเตา ความยากลำบากของคนเหล่านี้ ฉะนั้น พี่น้องครับวัลอัสริ ขอสาบานด้วยเวลาอัซัร อักซมัลลอฮุอัซซะวะยันฟีฮาซิซูเราะห์บินอัสร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สาบาน ในซูเราะห์สั้นๆเนี้ย อัลลซีฮุวัดดะฮรุ วะฮุวะมะฮลุลฮาวาดิสมินคอยรินวะซัรริน ซึ่ง ไอ้ดะฮร กาลและสมัยหรือกาลและเวลานั้นคือมันเป็นเหตุที่จะทำในเรื่องของความดีก็ได้ในเรื่องของความชั่วก็ได้ เวลาที่เรามีอยู่ในดุนยานี้ มะฮลุลฮาวาดิสเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเรื่องของความดีเรื่องของความชั่ว มนุษย์เลือกเอา นะแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นน่ะ ได้ให้มาแล้ววะฮะไดนาฮุนนัจญะไดนี่และอัลลอฮ์นั้นบอกว่าเราได้ชี้ทางไว้ให้กับพวกท่านสองทาง ทางนำและก็ทางหลงแสดงว่า ทางที่เลือกเนี่ยอยู่กับมนุษย์ใช่ไหม ผู้เลือกเนี่ยอยู่กับบ่าวใช่ไหม จะเลือกเอาทางดีหรือทางชั่ว อัลลอฮ์ให้ทางนั้นเลย และอัลลอฮ์ก็กล่าวว่าอินนัลลอฮะลายุกัยยิรุ มาบิเกามินฮัตตายุกัยยิรุมาบิอัมฟุซิฮิม แท้ที่จริงอัลลอฮ์นั้น จะไม่เปลี่ยนแปลงสภาพของชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจนกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงสภาพของตัวเอง เปลี่ยนให้เป็นคนดีอัลลอฮ์ก็สนับสนุนเปลี่ยนให้เป็นคนชั่วอัลลอฮ์ก็ให้ มนุษย์ ทางเลือกอยู่ที่มนุษย์ผู้ให้คืออัลลอฮ์ นะ ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ฟะอักซะมัลลอฮุอัซซะวะญัลบิฮอะลาอันนันอินซานะ กุลลุนอินซานฟีคอสริน อิลลามานิตตะซะฟะบิฮาซิฮิซิฟาติลอัรบะอะห์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพี่น้องครับ อัลลอฮ์ ได้สาบาน นะครับแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ได้สาบาน ว่ามนุษย์นั้น กุลลุอินซานินมนุษย์ทุกผู้ทุกนามอยู่ในการขาดทุนทั้งหมดครับพี่น้อง อิลลามานิตตะซะฟะบิฮาซิซิฟาติลอัรบะอะห์ นอกเสียจากว่าบุคคลที่ได้มีลักษณะสี่ประการที่จะกล่าวต่อไปนี้ตะกี้ผมได้อธิบายมาแล้วแต่ยังไม่ละเอียด หนึ่งอีมาน ศรัทธาเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกดุนยานี้ มุสลิมจะต้องไม่ขายอาคิเราะห์ด้วยกับดุนยา ยังไงล่ะครับไม่เอาแล้ว รับรู้ในเรื่องของดุนยาอย่างเดียวมันจะเกิดบาลามันจะเกิดวิกฤตเราจะได้กักตุนอาหารอะไรต่อมีอะไรได้ ถ้าเราไม่แบ่งเวลาศึกษา ถ้าเราไม่แบ่งเวลาเรียนรู้เวลาเกิดวิกฤตเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่ขายศาสนาของอัลลอฮ์คือขายอาคิเราะห์ด้วยกับดุนยาให้รอดดุนยาอย่างเดียว ผมบอกแล้วตั้งแต่ต้นรายการไง ดุนยาเนี่ยคนดีก็รอด คนผินหลังให้กับศาสนาของอัลลอฮ์ก็รอด คนชั่วก็รอดคนกินของฮารอมก็รอด พี่น้อง และก็แม้กระทั่งบรรดาสัตว์ต่างๆก็รอดสำหรับดุนยา ฉะนั้นที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ อินนัลลอฮะยุติดุนยาลิมัยยุฮิบบุวะมันลายุฮิบ แท้ที่จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น อัลลอฮ์จะให้ดุนยากับคนที่อัลลอฮ์รักและคนที่อัลลอฮ์เกลียด พี่น้อง วะลายุติดดีนอิลลาลิมัยยุฮิบ และแท้ที่จริงอัลลอฮ์นั้นจะไม่ให้ศาสนากับบุคนอกเสียจากบุคคลที่อัลลอฮ์รัก พี่น้องครับ ทุกวันนี้เนี่ยเราอยู่ในศาสนาอิสลามใช่ไหมคำตอบคือใช่ และเราได้เคยดูไหมมาตรการที่อัลลอฮ์ได้ให้รอซูลมาบอก รุกลอิสลาม5ประการรุกลอีมาน6ประการเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งรุกลอิสลามต้องแสดงออกมาเป็นรูปธรรม เราละหมาดไหมเหมือนนบีละหมาด เราจ่ายซะกาตเหมือนนบีจ่ายไหม เราถือศีลอด เราทำฮัจญ์ พี่น้อง เหมือนกับท่านนบีทำไหม เมื่ออัลลอฮ์ได้เอาอิสลามมาให้กับเราเราก็จะต้องขนขวายว่าอิสลามบอกอะไรอิสลามห้ามอะไร และการอีหม่านของเราใน6ประการนี้เหมือนกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อีหม่านหรือเปล่า ไม่เช่นนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะไม่รับผลงานของเราทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอะกีดะห์ในเรื่องของหลักความเชื่อเป็นเรื่องที่สำคัญถ้าอีหม่านของเราเต็มร้อย เราจะปฏิบัติรุกลที่ถัดรองลงมาเรื่องละหมาดเรื่องซะกาตเรื่องซิยามเรื่องฮัจญ์ยังสมบูรณ์แบบเลยแต่มีกฎเกณฑ์ว่าอีหม่านของเราต้องเหมือนกับนบีและบรรดาคุลฟาอิรอซิดีนในยุคนั้นด้วยนะครับวันนี้ก็คงจะพบกันแค่นี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.